ใส่ถึกปึ๊บกระถึกปั๊บเลยเนาะ พี่น้อง เออ บวกเนาะ ปูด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 ู เบิ่งครับพี่น้อง เตรียมมองครับผมเงินตรงให้รถเข็นครับ เห็นบ่ เดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดอีกพี่น้องเอ้ยคักๆนี่ปลาแลนเต็มเลยครับผมเห็นบ่ นี่ ไปไปพี่น้องไป ขอไปใส่ครับ มีแต่ปลาเลยครับผมคุณคุณนี่ ไป พี่น้องใส่เสร็จเรียบร้อยเนาะ ตรงในรอบสิบปีครับผมน้ำท่วม อันน่า อู้ เชียงหำเชียงหำครับผม อ๋อ โอ้ เอายังไม่แล้วพี่น้องเดี๋ยวผมไปผูกด้านหลังก่อนครับ โอ้เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ เดี๋ยวยางลงไปบนกลางดูพี่น้องเป็นจะไง มีปลาบ่ คือข้าจะมาเชือกอยู่กับ กับซุปใหม่เขานะพี่น้อง โอ้ ถือแล้วตัวนี้ โอเคพี่น้อง ไปไปใส่หม้องครับใส่หม้องแล้วเบิ้งเฮ็ดครับพี่น้อง มันจะมาตรฐานบ่ น้ำท่วมครับพี่น้องหลังจากใส่หมองเสร็จ ไม่รู้จะเป็นยังไง ทางโคก โอ้ น้ำท่วมใหญ่ในรอบสิบปี ใส่ไปสองดังครับ เดี๋ยวปลามันก็ขึ้นครับ ใจเย็นๆ ปลาอะไรนี่ เสร็จปุ๊บก็ถูกปั๊บเลยเนาะ เดี๋ยวได้ช่อน ตอนนี้น้ำท่วมครับผมพี่น้องทุกผู้กันครับ ใส่หม้องไหวนะครับเนาะก็มาเบิ่งเฮ็ดครับ ว่ามันจะเป็นยังไงถึงมองถึงตรง หลุดเดียวจบเลยครับผมใครบอกให้น้ำท่วมไงเบิ่งว่า นี่ครับผมเฮ็ดอยู่ตรงนี้แต่มาหักลึกโคตรครับผมอ้อตัว ไปทั้งผีครับผม เบ็ดเบ็ดกับแบมาครับ ต้องกลับไปเอาเบ็ดอีกแล้วนี่ อ๋อป่า อู้ เสียดายด้วยพี่น้องบ่ได้ไปมา อู้ อู้เสียดายบ่ได้ไปมา เออเอออู้ โอ้ยน้ำพี่น้อง โอ้ ปลาโอ้โห น้ำท่วมโพ้นเห็ดเห็นเห็ดบ่พี่น้องเห็นเห็ดบ่ ปาดโธ่ เฮ้อจอด อู้ยเปื่อยเลยครับเบิ่งเบิ่งทำอีกก่อนครับ อุ้ย โอ้ทำไมมีดอกนึงครับผม โอ้โหโถเกือบมาประทัน ว่าสิบ่มาเบิ่งแล้วนะ ท่วมโพนเห็ดเฉยเลย เบิ่งปลวกครับผม ตายรังแซวเลย โอ้นี่แหละครับผมแนวปลวกอย่างดีเลยพี่น้อง นี่ครับไปทำคุณพี่น้อง เออ น้ำเต็มหัว ขาน้อยเออ มีแต่บกเล็บแมวเลยครับ บัว พี่ โอ้ยปลวกตายหมดเลย รอดบ่น้อยน้องปลวกผม อู้ เบิ่งครับ ถ่ายรูปงามก่อนพี่น้อง โอ้เบิ่งปลวก เจอปลวกน้ำท่วมครับผม โอ้ เบ็ดกัดเสมอแล้วพี่น้องเลย ต้องประหยัดแล้วครับ อึ๊บ โอ้ เอาละพี่น้องเด้อทำนี้ก่อนครับผมไปถึงมันแล้วพี่น้อง จะไฟยังไฟยังมาอยากเขามาเห็นมองครับ ว่าพี่น้อง โอ้ บ่าวน้องย้อนปัวกันไปบุญแล้วครับ ต้องเป่งน้ำออกก่อนครับผม บ่สันเน่าหมดปวกตายหมดครับผม โอ้ ปลานี่ก็เสยยามสมมติพี่น้องธรรมชาติครับผม โอ้ เบิ่งว่า น้ำเต็มเลย ต้องเปิดน้ำออกก่อนเนาะครับเนาะ เออ เจ้าจอดเออเออเออ ไปพี่น้องไป ไปส่งเบิงตรง แล้วก็กลับบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ หล่นหมดเลย เบิ่งปลาแลน เดี๋ยวต้องเป่งน้ำลงครับ โอ้โหถุงกำลังจะมาใส่เห็ดครับพี่น้อง เบิ่งว่า มีเลือดครับ เนี่ย โอ้ ใส่ข้าวสารคุณพ่อดอกลุงเสีย บ่ได้เบิ่งกำลังมาเบิ่งมื้อนี้ เสียมือ โอ้บ่ได้เบิ่งเนาะ เสียหลังมือก็สาก โอ้ปลาผมขึ้นท่วนน้ำหมดเลยครับ เบิ่งว่า เห็นแลนขึ้นไปแซวๆเลย โอ้ ฝนกับว่านเศร้าครับ มองตัวหนึ่งก็ โอ้ยเกี่ยว งานเขาครับผม ไป น้ำระบายบ่ทัน โอ้โหต้องใส่ตรงไว้ครับปลาแกลนขึ้นหมดเลย ว่า ปลาทุ ช่อนติดหม้อ เฮ้ยหลุด โอ้หลุดออก หลุดตั้งหลายตัวพี่น้อง โอ้ปลาเข็ง อู้ หลุดอีกแล้ว ปลาคอครับ ใส่เบ็ดเลยถ้ามีแบตได้แล้วพี่น้อง บึง ตรงกันครับ